เออ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเวีนสายป่าเมื่อนี้พวกเฮานัดกันมาเฮ็ดเฮือพี่น้องเฮ็ดเฮือเพราะว่าเฮือซุมเฮาน้ำไหลไปหมดอยู่เซนวน เลยพากันมาเฮ็ดเฮือ
ชอบพูดลงเลิก
อืม นี่ เฮาได้ซอกใหม่มาได้เฮ็ดเฮือโอ้ไผเป็นสร้างหั่นบ่ ผู้ใดแล้วเป็นสร้างฮะ
เอาลง
โอ้สร้างเคน
อย่างเคน
นายพันคาราบาว
โอ้
กับช่างกัน
อืม
เนาะ
อ่า
ตัวที่สองเว้ย
แต่
เอาเอางานงานบัดนี้สร้างลุ่มๆบัดนี้
เพื่อเพื่อแกชอบได้เลย
นี่ยังอีก เอางานตัวนี้ต่อมันแล้วนะ
เออ โอ้โอ้
บ่ขึ้นโลดกันแบบนี้
การประกอบแนวนี้เนาะประกอบเหือเนาะ
บ่ขึ้นโลดกันแบบนี้
ออกที่บางที่มันออก
แม่แม่
เออตัวเบิ่งดูมันออก
คุณว่าเจ้ามาแล้วอ่ะโทษคนจะเช่าอ่ะ
เออโอ้ยยังค่าเวียกหลายอย่าง
เอาไว้ไว้ไว้เด้อหัว เออขอโทษนะข้าขอโทษ
อืม อืม พานประหลาดได้โทรมาว่าจะอยู่เต็งว่าจะอยู่ไสนี่อยู่พุ่น
เอาคือเก่านี่บ่ดอยเฮ้ย
อยู่เมืองว่าปีพุ่นว่า
ผมจะมาพี่ไปไปพี่
หามัน
บ่
น้อง
เออ
บ่ดอย
เชียร์
คอยเฮ็ดเหือเขาบ่ให้ขี่นำเลยตัวเองว่าโอ้บ่ได้แล้วได้ค่าเวียกแล้วเพิ่นว่า
บ่เอาคันที่สองไว้ปลาไปก่อนตัวนั้นอย่าปลาคอยัง
เมื่อได้เพิ่นมาเพิ่นถามบ่
มือฮื้อมือฮื้อมา
ได้
เอาเฮามาสิมาประกอบเฮือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มามาพี่เอาใหม่กันมาลอง
ว่าสิประกอบหมดสองลำเลยให้มันแล้วมื้อ
ห้องให้มันอยู่แบบ
เฮ็ดเหือนี่ห้ามตดใส่เด็ด
นี้จักสิแล้วบ่แล้ว
ทำไมได้มา
ขาด
บ่
ตดใส่ในผู้ขี่
งัดขึ้นได้ป่ะนี่
บ่ได้
สิสิแล้วบ่สองเฮือ
มัน
บ่ได้
สองครั้ง
ยัดมือขึ้นแล้วสบาย
มันบ่มีแป้น
ฮะได้บ่มีแปด
บ่ได้มุ้ยไม้พื้นได้
แป้นแป้นพื้นบ่มี
มื้อนะตอนนั้น
ตัวนี้มันมันแตกบ่
ยังยังถาแผ่นหนึงอีก
เสียประกอบแล้วแต่ลำเรือมันก่อนบ่
เออทำเดียวก่อนพอดีคี
เออ
นี่แต่เฮ็ดเหือนี่พยายามทีมงานเราแต่ละคนห้ามตดใส่เด็ดขาดตดใส่ผู้ขี่
แม่นแม่นแม่นแต่ระวังนิดเดียวเด้อ
อย่าตดใส่เด็ด
เออระวังนะ
ระวัง
ถ้าจะตดไปตดบนไม้
เดียว
ต้องมาพูดได้
เอลี่และเออ
นี่ไม่คือตะวันประหลาดมันบ่
เออ
ทำเดียวเออ
ได้
อืม
ฮะ
เอาเฮาก็มาครบทีมเดี๋ยวมาเฮ็ดเฮือมันแล้วมื้อนี้แล้วกันมึงเนาะ
แต่ตำไหน ตัวนี้มัน สูงผล
การมาล่ำหนึ่ง
คือว่านั่งได้แล้ว
อืม
ห้าสิบหก
จะคันจะใช่
ใครแต่บ่อึดสร้างเนาะใครก็เป็นมันเนาะสบาย
จับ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 
นี่นี่นี่ต่ำสูงเด้อ
นี่แต่สร้าง หากสร้างหลายบ่อยากดีบ่ได้ได้สร้างหลายได้
ดูเข้ามา
ต้องความพร้อมกันนะ
<laughs> สร้างหลายนะไปคนละทาง
เอาพ่อพ่อ
ผู้หนึ่งก็ว่าเก่ง
ก็ได้สร้างหลาย อืม อืม
ผู้หนึ่งก็ยืนอยู่
พันนี่คันมันบ่แจบดอกพันใหม่นี่
เออ
ผู้หนึ่งคนก็ยืน
นี่เห็นบ่เสียง
โอ้
อยู่
นี่เห็น
ไอ้ตะปู
ผู้ถือ
บ่มันเสียง
สอดมันนี่ไว้ตะปูอันตรายได้นี่
ตัดตัดก้อนตัวธรรมดา
เด่นผ้าอีกหน่อยนี่
บ่บริหินเจียเจียว
เอาผ้าพันนี่เด้มันบ่ลง
จะคันใส่ในคันหนึ่งว่าเออ
มันเสียงเด้
หาคันบ่รวมทั้งหมดหาคันบ่
กี่ได้
คันหนึ่งก็อยู่พี่แต่ว่า
อืมอยู่หัวพุ่นแล้วบาด
เออพระจะไปใส่อยู่ข้างกลาง
เออ
ตาพระตัวนี้แห้งขาด
ขี่ ขี่แล้วบาด
เพื่อจะจกเอาปลาก็ยากเลย
ฮะ
บ้าไปอยู่แล้วใช่
สักเข็นเนาะ
มันทุบมันทุบอะไรนี่
ฮะ
สุดยาวได้แต่ต้องเอาตัวนั้นเลยตอกลงลัง
ก็ยังไปตีตีนฮะ
คมไว้ตีเขาก็คมไว้คมไว้ทางนี้กดไว้เออ
ตีนนะกดเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปโลดเดี๋ยวไปโลด
ตีนกดยังไงเอ้ย
อย่าต่ำสูงเลย
สูงแล้ว ต่ำสูงแล้ว เออตรงกลางมันถึงสูงกว่าอยู่แล้วตรงกลาง
ปลาประหลาดยิน ปลาประหลาดยินต่ำสูงเว้ยเลย
บ่นะ
โอ้ขึ้นหน่อยขึ้นเอาเลยเลย
จับเชิงเลยมันจับเชิง
ตาย
ไว้ลึกเลยนะ
นี่แต่ปูเจ้าสิ่งเชิง
โอ้ก็ตัดเอานั่นนี่
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
อย่ามันขึ้นนะเดียวเดียวออก
เออ
บ่บ่บ่ถึงยังขึ้นเทิง
พระประหลาดกันว่าเอาเฮือตำสูงตำสูงไปเรื่องเลยเหรอ
บ่บ่ซักขึ้นเอาหัวมันขึ้นเทิง
คนคนเออ
กงในเราไม่เอายังเป็น
ได้แล้ว
พระประหลาดกันเงี้ยว่าตำสูงตำสูงหัวเลยเนาะ
ตัวนี้เด้สิย่อยเอา
มัดขึ้นเลยทำไม
งัดขึ้นกาวมันงอน
ไม่เชื่อนะเฮาไม่อยาก
ชนชนไม่แต่ว่าบ้านชนเลย
อ่ะเป็นแบบนี้ว่ะนี่
คุณเลย
ฮะ
อันยับไปกูก่อน
เอ้าเป็นไปใช้
นี่คือเก่าเนี่ย
เออเอา
คือแตกกวัก
ดึงไปนำตี้เหยียบเหยียบไปนำตี้แผ่นผืน
อ๋อทะเลแตกหมดเลยตาค้างเลยเนาะ
บ่ได้แตก
นี่จะเบิ่งในทางนอก
บ่บ่ทางในมันบ่ได้แตกเดี๋ยวมันจะกองแห้งด้วย
นี่นะนี่จะเบิ่งช่อง
เออเอาขี้ชี้
เออ
ยังโคตรมันยิง
เออซิลิโคนยิงใช่จบ
มาขิดอ่ะ
นี่บ่ซิลิโคน
ยืดบ่
ก็น่ะเขา
ซิลิโคน
ธรรมดา
ไปปีนแม่นมาแปด
อยู่ในล่าแล้วตั้งที่
บ่ได้ตีได้บาดนี่
ลงมามาเลย
ได้สี่คนห้ามห้ามลงได้เหือน
ฮะ
สี่คนห้ามได้ห้ามห้ามส่วนสองคน
เป็นแก่งว่าจะได้ไปเยี่ยม
เออ
ว่าช่วงสี่คนห้ามลง
ได้ใช่ฮะได้แล้วแก
ย่างย่างอยู่ปล่อยลงเลยเหรอ
ผมได้เห็นเรือแล้วเอาเรือลงเลย
ตัวนั้น
ใช้ตัวหนึ่งไม่ใช่เอาเดียว
เอามาทดสอบว่า
เอาคืนครั้งนึงก็แต่ว่าไม่เอาคืนพร้อมกัน
แต่ว่าแต่ว่า
เขาจะได้
เจนาก็เจอได้หมูเวลาหมูครบบักบก
กิน
นี่นี่มาจากคันเดียว
เขาหิวมาจะเชื่อ
ปีนงุ่มมาก
เขานกเผาแล้วเขาบอกได้จอยเขาไปเอาไม้กระดูกเผาแล้ว
ย่อขึ้นมาย่อขึ้นมาเติม
เอาขึ้น
เออ
เออคือเนาะ
มา
เอาใหม่มามันก็
ใหม่นี่ใช่ใหม่ตัวนี้
งานคือเดียว
เทียมที่เออ
คันนะอันนี้ฮะ
คือขาดบ่จัก
คันถึงคันเอา
ขันกระยามนะสิไปยัง
ฮะ
ตันบ่ลมนี่
บอกแล้วมันจะมืนแล้วเว้ยไปถือขัน
เด้อ
เอาขันมันมายับไป
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเขาไปพุ่นได้
บ่
อันยับมาพี่
เออ
ให้มันลดแต่คัน
เอาได้แล้วมันจะเสือกเฮ้ย
บ่
ใหม่นี่มันใหญ่
เดี๋ยวจะย่อนิดนึงจะย่อนิดนึง
มันฉีได้แล้วคัน
แกไปพูดแกไป
เออ
เออนี่เลยลงคักเนาะ
ลงแล้วมันสิกง
ลงแล้วมันสิละใหม่บัดนี้
เอาเขาไปพุ่น
นั่นนี่
เอาเอาไปย่อย่อย่อเก็บเอาเก็บ
ดึงมาคอยได้มันแตกได้
เลยฮะ
นี่
นี่นี่นี่บาทนึง
กีตาร์
วิทย์เลยดิ
โบราณบ่โอ้ยมันใหญ่กว่าเนาะ
เจ๊เจ๊
ใช้เก็บเก็บเอามานะมาเก็บเก็บจะเผา
เฮาผู้เดียวก็ยังลง
ลงวะกล้าลงวะหักเลยเว้นเลยเนาะเนาะ
หักไหม
หักเว้นแล้วก็ไปขบลงนี่เนาะ
ฮักอยู่แล้ว
ใช้เก็บเก็บ
หักแล้วคันบ่เฮ็ดลีแล้ว
ในรถไว้ในรถทัน
บ่พิธีพิธันแล้วจบแล้วคันหัก
ตอนมาต้น เอาเอาใส่ไปมันดีแล้วว่าอะไร
ฮะ
ย่านย่าน
โอ้ยมันมัน
คัดเอาคัดเอา
เดี๋ยวมาทำอะไร
ลงมันได้ก็
มาพี่มาพี่เชื่อ
ก็ต้องเฮ็ด
มาพี่
เฮ็ดมันหนีบ
เด้อพี่นะอันนี้
มันตั้งเพิ่ม เข้านี่เข้านี่เข้า
โอ้ย
ผมลงมาหนึ่งผมลงมานี่เก็บเอาเลยเอาไป
โอ้มันเป็นทางเอาไปที่ผู้ชิตอกหัน
ยาก
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยคุณ
โอ้บ่เลยห่วย
เราใส่ไม่แห้งไม่ได้ไงเนาะ
ชื่อได้นี่มันธรรมดามันคุ้มนี่ด้วย
เอาฮะ
ยัดให้ตัว
เอา
อ่ะตีเชือกเข้าไปก่อนจึงก่อนเจ้าเจ้าจึงก่อนไม่ไม่ออกไม่ไม่ไม่ออกไม่บ่ได้
ต่อครั้งนี้ก่อนเลยจ้ะ
ไล่มาเลย
บ่ได้มันต้องเข้าพร้อมกัน
จะไปแห้ง ไปแห้ง
ที่ที่ที่นี่พอรถ
เคียงก่อน
ผมลงมานี่ผมลงเว้ย
มันแตกผมยักดอกมันแตก
เอายังมาหิม
เชือกก่อนเชือกเขาเชือกเชือกเชือก
แตกมาได้ก็กว่าโอ้แตกมาแน่เลย
เอาเอาเอาลงลงเออเอาช่วยนี่เขาช่วยผมลงมานี่ผมลง
ขึ้นก่อน
เอออีกหน่อยนึง
บ่มึงอย่าเผาที่เราเสียวขึ้น
เลือกแค่ชอบเลือกเลือกชอบไปได้ไหม
สิคือกันเดียวกัน
เลือกได้บ่เนี่ยบอก
ทีมหน้าเวยใหม่นี่นะ
เออเตรียมเตาโลดเตาโลดนี่
มาพาพา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสิเตาให้
อีกหน่อยนึง
ได้บ่ได้บ่
เอาโลดโลดโลดเกินนี่นี่ถึง
มันโกงแห้ง
หน่อยทำกันได้นี่นะ
โอ้เขาแป้งเอาปากแป้งอย่ามันเป็นเรื่องบินมันต่ำสูง
เคียงคอยเลย
เออใจเย็น
ไม่เฮาได้มาแล้วดีนะ
ได้ได้บาทเลย
โกงแห้งผมยัก
สองเซน
จะปล่อยตัวนี้ให้มันขึ้น
ปล่อยเลย
ปล่อยมันขึ้นปล่อยมันขึ้นปล่อยมันขึ้นไม่ต้องเอาขึ้นมาเพียงนะบนแผงนะ
เจ้า พ่อเจ้าก็นำมา
คือว่า
ฮะบอกไปแล้วจะงัดไซส์ไป
เอาคานี่พอดีแล้วว่า
เจ้าจะได้เป็นแบบก่อน
ตัวนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบ
ไหลมาเออ
จบเออคักแล้วมัน
เอาอีกบ่
เอาออกใหม่
ยับเลยเลยเลย
เอามาบ่ชอบทุกโลกเอาทุกนั่น
พังนั้นด้วยพังนั้นเห็นอะไร
แล้วหัวมือแหละ
จึงก่อนพัดก่อน
ขอใส่ห้าของให้
บ่ได้มันต้องมีใหม่มาแย่เขานี่นึง
เอาไล่ก็ติดตัวนั้นสูงแล้วเป็นเรื่องเงียง
มันได้
หัวมันได้กันแล้วตัวนี้เขาสอบเอากดมันขึ้นนะสอบ
เออแต่ให้มันเสมอจะจะว่าได้มันเป็นอะไร
แน่ๆคักด้วยเนี่ยคักด้วย
จะมาเอาให้มันนัก
ลงให้บอก
ครัวหอดครัวไปรับเอาดอก
สูงสิกบ
คือออกมาโลด
มันได้กบแต่เหือมันบ่เทียงจะกบได้ให้มันสำคัญแต่มันบ่เทียงหนานี่มันนี่นี่ได้บ่ในวันนี้เนี่ย มันสิบิดมันเป็นแบบบิด
นั่นแหละ
เจ้ายางมาหอด
บ่บ่อันนั้นเอาเสาหน่อยมาดุ่มใส่ตัวนี้เต้งขึ้น
เพราะหักแหงมันพอดีเลยดิ
วินปรับเอาก็ได้
มันเฮาขึ้นแบบมันบิดบิดฮะเด้
เอาไปดู
ได้ครึ่งก็ได้บัดนี้ผู้อยู่พุ่นอยู่ปีกดังคนละหิมนะบัดนี้ครึ่งเจอกันเด้
ปลาปืนดูย่านย่านปืนกู
งานงานปะมาเลย
ย่านก่อน
ถ้าแน่นอนเอาแบบนี้ครับเบิ้งเบิ้ง
ให้บอกให้เฮาได้แบบนี้หั่นมันเที่ยงแต่ว่าตัวนี้ให้มันขึ้นมากับยาอยู่ว่าครบได้แต่ว่ามันหัวนี่มันลง
ตัวนี้มันแทกได้เบิดเลยดิ
มันเป็นจังซั่น
ตัวนี้มันลุบลงนี่มันเป็นเรือบิด
เอาตายเลย
ง่ายขึ้นแล้วมันบิด
บ่อันจะให้ต้นนี้ลงบ่
ถ่ายเขาหาพี่
เบิ่งเรื่อง
ถ่ายเขาหาพี่
พอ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 
เออ
ตาย
จึง
เออเอาพอดีเลยเว้ย
โอ้
ยังไม่ได้เถียงไปเลยเออเอา
แกมันบ่ค่ายาหันพับตัวนี้ก็ได้พ่ายแล้ว
เอามาใหม่เก่าหันเว้ยแค่จะมาใหม่ใหญ่ตัวน่ะนี่คือเก่าแบบเก่า
โอ้บ่ได้ดอกอันนี้เอามาอีก
ยังบ่ซึ้งบ่
เขาป้งอยู่ในพวกอันนี้มันยังได้
กายพี่ขัด
เออ
ก่อนก่อน
เบิ่งก่อนกิ้วเข้ามาก่อนเนาะมันสิมาแบบไหน
เฮ็ดมันใกล้เคียงโลดง่ายกว่า
เออ
โอ้ยยาก
กกแดงกกแดงทับปูห้อยกกแดงโกนกกแดงใหญ่เลยดิ
เอาละ
พอแล้วบ่
หอยไปลูกจะกระลูกก็เบิดแล้วแหละแขว
ผู้สาวชื่อ
มันน้ำหนักพอแล้วเดียวขึ้นนี่
นะ
โอ้ย
จังว่ามันขึ้นแล้วก็ไล่
เดี๋ยวตะโกน
อันนี้จะไม่ว่าขำไว้เลยนี่มันขำตัวนี้นี่เออเอาตีกับขันไปกินหมูกินไปสิดังเบิ้ง
บ่ได้กินสินหมูเลยเนาะ
โอ้ยจ้าเลย
มันโกงได้มันได้แบบแล้วมันไม่ได้ยากเด้
ฟังดิไว้เมื่อเห็นต้นเหือแค่
ใส่
ห้ามบ่ไป
ปีปีปี
ได้นะ
เอามาไหนก่อนนะตั้งหันเลย
อ่าตั้งขีดเลย
ใส่คันเด้ใส่คันชุดท้ายได้บัดนี้เอามาหา
เมียจะชิเมื่อแล้วบ่ฮะมา
มาที่มีเขากลางสอง
ไปเนี่ย
เจ็บเอว
มาพี่
เฮ้ยไปเลย
เออ
ลงลง
เอาโพสถานได้ก่อนฮะ
ออกลัดออก
ขึ้นที่สี่ตัว
แม่นที่ใส่คันได้บาทคันชุดท้าย
อ้าว
เดี๋ยวเอาเอาใกล้ตัวห้องนี่
ใหญ่เนาะเฮือนเนาะ
โอ้
ได้เบื้องนี้คือเบื้องนั้นงาม
เออถือว่าอยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
หกสิบห้า
หกสิบห้าลดลงไปอีกกบเอาไว้เนาะ
ใส่คันนี่แหละใส่คันกบก็แล้วไม่งั้นแล้วยาก
ยากนะเนาะเออคือชื่อนี่เนาะคือชื่อของเราชื่อเอาแล้วจะหน่อย
คือชื่อไปเอาที่หัน
เอาอันขี้ซี่เนี่ยมาผสมกับน้ำมัน
อืม
ซึ่งว่าผสมน้ำมันอาสะนั่นเด้อขี้กระย่างเด้
มันช่างมันมันกรอบ
ขี้กระย่างมันขอบบ่
หมอนี่เข้ากันดีมันกระชวดน้ำมันกระช่างแล้วมันจะอยู่ไว้อยู่มัน
อ๋อ บ่แล้วนั่นนั่นอันขี้กระย่างนะเขาเอิ้นขี้กระย่าง
โอ้มีขี้ยังแห้งคัก
ที่กระย่างแห้งคัก
แห้งคักเนาะมันพอบ่มีเนาะ
ผู้ได้ก็เขาบอกโทรว่าโทรบอก
ที่กระย่างกระตุกละแสน
เอออันนี้อันนี้ขี้ซี่นี่ขี้ซี่เป็นคลุก
เออตุกละแสน
ใช่ว่าน้องชายโทร
ยาเหือ
ก็แล้วเดี๋ยวอันนี้แค่เช้าก็พันเลย
น้ำแน่บอกกัน
<laughs>
ตุกละแสนกับแต่เช้าพันเยอะ
สร้างให้น้องชายก็โทร
อันนี้ก็กลุ่มเฮงเลยนะ
คักแน่
เออกลุ่มรายปีดอก
โทรหาน้องชายตัวเด้อ
เออเพื่อจะได้เลือกใหม่ก็ก็ใส่ได้เฮ็ดอยู่แล้ว
อ่า
เป็นบ่ายโมงทองหอมเลยเนี่ย
อืม เออ
บ่อยากจะออกจากคนนี่
นี่เขานี่
ไปยัง
หักเนาะเอาให้แล้วมื้อนี้เนาะ
สำเร็จเลย
ให้สำเร็จเลยแม่นบ่
มือแล้วปั๊บเราได้ไปเราได้เออ
มือปั๊บสิบหล่นว่ะ
ไปได้
เดี๋ยวก่อน
มันเบรกบ่ได้
ยืน
ปั๊บเช้า
เลยได้คำ
ก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วล่ะ
เลย
อืม
เช้าหนาเช้าหลัง
อืม
โยก่อนก่อนนึงก็สิ
ยังเห็นยังเหรอ
มาเข้ามา
ฮะแล้วกันแล้วโยก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อน
เอา
เอาจ้าด้วย
เอารับประทานอาหารก่อน
ต่อไปซะจะน่ากันยากอีก
เอองานเฮา
จ้าจ้าจ้า
โอ้ขาหมูตัวหนึ่งพู
หมูเพิ่น
โอ้ธรรมดา
ขาหมูหน่อยตัวหนึง
ขาหมูหน่อยตัวหนึ่งพูใส่ได้เจ้าภาพก็ใจดีเถอะเว้ย
ใช่ละพออยู่เทิงหมูกินบ่
อืม
เช้าดำซะหน่อยลงมาเด้อ
อาหาทาแต่ทีมงานเฮากินข้าวกินน้ำแล้วมาเฮ็ดต่ออีกยังยาเฮือเลยให้มันแล้วเลยเนาะมื้อเนาะ ยังคุมให้มันแล้ว บ่อยากตำจังดีเฮ็ดแบบแบบทุบเอาโลดทุบแล้วก้อยน้ำมันกระสวดเนาะ แนวผสมมันพี่น้อง คือน้ำมันกระสวด ทุบขี้ซี่ใส่นี่ จากการตำเฮ็ดทานข้าวเฮาข้าครูบ่อยู่นะข้าครูไปนั่นเด้
เฮ้ยว่าจะไปพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเสีย อยู่เมืองวาปี
อ๋อนี่นี่บักเติงมาชูนี่แม่นี่แม่
นี่นะต้องตำให้มุนๆเนาะตำแล้วมาห่อนเอาอีกเด้อมาห่อนเอาอีกบาดนี้ ขี้ซี่ขี้ซี่นี่ขี้ซี่กกอันไหน
ขี้โคก
ขี้โคกเออกกกอันนั้นกกอันนั้นบ่กกจิกเนาะ
กิ๊ก
แข็งนะขี้ซี่นี่เด้
แข็งแต่ว่ามันแข็งที่มัน
ขี้ซี่ดงมันบ่แข็งเนาะ
บ่
อ๋อ อันนี้ขี้ซี่เขายาเหือโดยเฉพาะตำตำขี้ซี่แล้วมาคั่วอีกเนาะ โอ้หลายขั้นตอนหรือเพื่อสิได้ยาเหือนี่เด้
เขาเอาหมูมา
เพิ่นตำแล้วเพิ่นก็สิมาคั่วพี่น้องเอ้ย คั่วขี้ซี่ จังมายาได้
เฮ้ย เฮ้ยนายพานนายพานนั่งใส่นี่ ไปมาใหม่ มันไม่ได้แรกนะตัวต่ำนั่นแหละมันบ่แรกต่ำต่ำบ่แห้ง อยู่ใช้แห้งเลย
มันแห้งๆนะตับตับปับปับ
ผู้แห้งๆแล้วจับ แต่มันก็แดกไว้ผู้แห้ง
อ่าเดี๋ยวคอย
เนาะตัวผู้แห้งต่ำผู้เฒ่าต่ำมันสิแดกไว้
เบาๆเฮ้ยตัวเติงอยู่ตลอด
ฮอนตีตกอ่ะ ฮอนก่อนฮอนก่อนซุนฮอนก่อนมันจะกด
ฮอนก่อนมันจังแหลกฮอนเอ้า
นี่ฮอนนะตัวตัวมันบ่แลกกันว่าใส่อีกเนาะ
จับ
เอากันใหม่ๆเขาแพ้
ถ้ามันมุนขีดไฟใส่บึบคือกันได้นี่ก็ได้
โอ้ ว้าว
ถ้าจะเอากันใหม่ๆเขากินเขาเขาก็ดังตะหมอบเลยคอย
เอามาซุนเปลี่ยน ตกไปลงมาอยู่นี่แหละ ฮอนเอาอีก จับ หลายขั้นตอนเพื่อจะได้เฮือลำหนึ่งเนาะ
โอ้
น้อยๆอันนี้ตั้มแล้วเขาก็ยังสิผสมน้ำมันแล้วไปคั่วอีกได้นี่
ธรรมดา คั่วอีกว่า
เออคั่วอีกแล้วยังมันจังสิเข้ากัน
บ่ได้ยัง
ใส่ใส่คั่วอีกแล้วมันจะเข้ากัน เออ
แห้งแห้งไว้เนาะ
เออ
มันจะเป็นมันชุกนี่
ซิกนี่ติ
มันเป็นขี้ชี้ชุก แต่เราบ่ควรเป็นขี้ชี้ดิบ
โอ้
แต่น้ำมัน
แท้แล้วยังเห็ดขันกันอยู่
กินแล้วพวกเขา
ใครแต่คนแผนกทุบเอาอ่ะเขาจะเอาเขาตั้มเอานี่ทุบเอาเนาะ
บ่ซอยกันซอยกัน
เฮิงบ่ได้อันสิแทหนวด
ฮะ
โอ้คาราบาว คาราบาว
โอ้มาในไก่เด้
ไม่แม่นต้องเราเด้อแม่นต้องเราบุญสุการเด้อ
ไปได้ไปได้มือได้จะไปเก่ามือได้เก่า
ฮะ โอ้ยคำบ่เกี่ยวเขาบ่ได้ไป
บ่เกี่ยวเขา
บ่ได้เกี่ยวเขาบ่ได้ไป
ไอ้แล้ว
เขาแล้ว
เกี่ยวเขาแล้ว
บ่ได้เกี่ยวเขาหรือว่ามีบอลผูกงัวได้ไป
ข้างัวว่าใช่ไง
ข้าน้ำงัวน้ำข้วยดิหยา ออกภาษานะว่าง่ายๆออกภาษา
เออเออ
บอกบอกภาษาบ่ได้ไปดอก
อันนี้ก็ตะพานคือกันบ่แม่นตะพานหมูเนาติบ่แม่นติ
ตะพันคาราบาว
ตะพานละว่า
ในวงเล็บตัว
อันนี้ฮะตะพานครับ จะได้ไปครับพื้นอย่างมา
พอคั่วพอคั่วไปในเรื่องนึกจะขึ้นกับลูกมา
เออเขาเฮ็ดให้กินเนาะฮะพะแนกเฮ็ดกิน
เชื่อเชื่อ
เออ
มั่นใจ
ในเรื่อง นี่ยาวประมาณห้าเมตรน้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิเอาสี่เมตรปลาย มา
เป็ดก็ได้ลัก
เออ
เดี๋ยวให้
เฮิงบ่ได้สิมามัน
เฮ้ยไปได้สิมาไปได้สิมา
มือเนี่ยก็เมื่อมาหน้ามือ
มีผู้สาวบ่เขตบ้านหน้าติดต่อให้รู้จักคนมีบ่
สามเส้นนี่บ่
เอาเอาเบอร์เขาคอยแน่ผู้สาวเขตบ้านหน้าหั่น เอออยู่ดอนฉาดบ่
ปานประหลาดติดธุระพี่น้องเพิ่นเสียโตอยู่ภาคใต้เพิ่นลง
มามืออื่นก็ว่าเนาะมืออื่นเนาะ เออกันกินรถจักรเออกันกินรถจักรก็คอยไปคอยมาเด้อบ่ให้เขาแซงได้รถจักรกัน เออเอา โอละเนาะโอละเนาะ
มันต้องได้ใส่ดูกเนาะคันใส่ดูกแตกเบิดใหม่นี่เพราะว่าเป็นไม้ห้าวไม้เนื้ออ่อน
เออได้กี้บ่อยเนาะ
มือยังมือนี่ก็ลงได้นี่ลงลองหาลง
จะไปลอกแล้วบอก
นี่ลงไปนี่
ส่วนไปต้มอีก
แต่ว่าไปให้เดือนนี้ก็ได้อยู่แต่ผมไหนประมาณอาทิตย์หนึ่งจะได้ขี่
โอ้
ตอนนี้ยังมันแห้งไว้
แห้งไว้เฮาคันเฮาครัวเลยแห้งไว้เนาะ
เออ
อะไรแก
หรือจะเอาแบบนี้บ่
นั่นแห้งนั่นแห้งให้ละนั่นแห้งขนาด
ไปบ่ได้เลย
ครับที่นั่นก็แค่พันไป
ซื้อเบียร์รถจันรถจัน
ไงไงไงมานี่
ย่อมือย่อมก่อน
มันเป็นการบ่เหมาะสมเขาบ่ให้ดอกไปเลยตอกไปใช่
ไปไปหายไปไงกินไปหาย
ง่ายแม่ง่ายแม่การใหม่ดีๆเอา
แก้ว
ใส่ไปยิ่งนะ
แก้ว
โอ้ยคนบ่ดื้อ
เอาเงินให้มาทุนไปก็ได้คันมีเงินสดแสนหกแสนเจ็ดสตินจนอาจจะมันแพง
เอาเอาเอา
เอาพี่ของเราโอ้ขอบใจขอบใจเด้อขอบใจหลายคนไทยโอ้ขอบคุณขอบใจหลายเนี่ยผู้ชูงามงามแล้วก็งามงามชุดใจเจ้าคนแรกใจเก่า
เฮาครัวมันก็เปื่อยเนาะเปื่อยเข้ากันดี
แต่ว่ามันเป็นมันมันชุบเด้
เออ
มันมันจะเหนียว
ได้ได้แล้ว
อันนี้ถ้าน้ำบกวนเป็นขี้ชีดิบ
เห็นหนาต้องมาเจอแล้ว
เฮาขั้นตอนสิยาเหือคือเฮาได้คั่วกิซี่แล้วเฮายาบัด
ตรงนี้
ขั้นตอนสุดท้าย
พี่คนพี่ไปได้ไปบอกคุณท่าผมไม่
ปิดปิดเนาะปิดก่อน
เอาของก่อน
พกบ่
นะบ่ใหม่มันยังไม่ก่อนมันสิดังข้างในแห้งแล้วนี่มันบ่นะ
เอาติเอาติเปลี่ยนเลยพันมาเปลี่ยนเบอร์เจ้า
เอามุมแนว
ประหยัดแตกเลยเชียว
เอาเลย
ประหยัดแตกเลยเชียว
ไปพี่
เอาไม้ห้องได้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ฮะ
ไปใส่ของให้คักเลย
ปัดออกดีๆปัดออกดีๆปัดแล้วเจ๊
หลายขั้นตอนเนาะ
มีปัดนั่งเงียง
สิได้ใส่มันบ่ธรรมดา
เงียงเงียงดีๆได้
คำคำยางอันนึงก่อน
พออ่าแล้วบ่บัดนี้ ถอกใส่เลยหรือบ่
ว้ายเป็นสิไปหายาหลายคน
ต้องผู้เดียว
ใส่แล้วไม่ไม่ฮีดดิ
มันลายพูดเลยฮะอย่าไปอีก
แสดงว่า
พอพอไปพูดมาดิมันลายพูด
หลายเด้อเด้อ
คนได้เกิดจนชาติ
มันบ่แม่
แต่ล่า
เป็นได้เลยเนี่ยฮะ
นับแต่ล่อก็ยัง
มันบ่ได้บ่
ลายพูด
ได้ได้
อย่าเฮีย
แต่มันลายมันลายโพด
มันลายโพ
มันลายโพด
ว่าจะเคลียร์มันจะตีมันตก
มันตกมันตกลุ่มนั่น
บ่เรือมันลาย
หลายโพด
ไม่ได้พี่ตี
ในปานยืนเฮ็ดหลายโพดเลยจำนี่อนอนพอดี
เอาเอาไปหีดเนาะ
ตัวใส่บางๆไปก่อนมันหาจังล้ำมัน
ถอกลายบ่ลาย
ล้ำนะเอามาเดียวเลยมันเต็มเลยก็แล้ว
อย่ามันเบิดต้มได้ลายแบบนี้
ปีหนาวอีกชำหนึ่งอีก
บ่บัดนี้มันไม้มันแห้ง
ลายมอเติมได้เป็นสุดอีดอก
เห็นบ่ไม้มันแห้งจนมันพอง
สุดเลยทางไหนมันใส่ดิ
บ่ทางไหนบ่ใส่กระยาทันใส่ลายทางนี้เลยพ่อ
ใส่หมดแล้วครับ
ปัญหามันก็อยู่ลุมพี่แหละ
รบกวนเลย
คนตอก เอาเฮ้ยมาถือเด่น
เพ่เจ้านี้เฮ็ด
ก็วับลง
เฮ็ดแบบคน
ตัวใดถือถือตัวนี้ถือ
บ่
แพ้นะไปขาดผู้
ถือตัวนี้หรอก
แล้ว
จุดจุด
เอา
นี่
เออเออใหญ่ๆไปเออ
จะเบิ่งเลยจะเบิ่งเลย
ไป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 จะมันสิเย็นน่ะมันมันสิไปไปโลดเออมันสิหล่นไปเรื่อยๆมายังดีเออมาเรื่อยพี่ฮอดพี่ย้ายไปเรื่อย
หลายผู้เด้อเปลือกผู้เด้อ
ปากที่เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไป
มันได้ทั้งทีแล้วก็โอเคนะทางหนาบ่ปานใดดอกทาง
จบ
ไปมันสุด
นี่นี่ถือนี่เนาะอ่านี่นี่
ไปเลยไปเลยเออมาผมขูดขูดไปเลย
ปั๊บ
พ่อ
เดี๋ยวก็แห้งเนาะ
ผู้ผมว่าครัวของก็จะหลบไม่บอกไม่บอกเลยพลาดคนมา
เกือบกู้เกือบกู้เกือบเชียร์ไว้ในขี้ตม
ล้มมีตัวครูว่าจะคอแต่มามาก็ไปแต่มาก็ไปแต่คนใกล้แต่เท่านั้นกูขี้น้ำมันหมื่นมองกันเข้าปูใหม่เนี่ยในหัวครัวปลางา
ไปเพื่อไปเพื่อคอยเล่นตลอดในพื้นนี้เลย
ขี่รถไปหาหน่อย
นี่โมซูไปกับมอนั่นก็ได้เขาสิยิน
บ่ได้นะเอาบ่ได้มันจะใช้เป็นล้างโคตรๆ
ก็เบิ่งแต่คนเมาสุดยอด
เงินสดไปบ่เงินสด
ไป
ไอ้ไว้
ไปไว้
จัดจัด
โอ้ย
เฮียไปเลยเฮียเลย
เดี๋ยวเลย
ตอกลายโพด
ตอกไล่โพดมันบ่ไปน้ำมันนะมันบ่อยู่ไหว
มองมีตองมี
อืม
ยังอยู่อยู่
เฮือเล็ง เล็งลัด ถือว่า ในขั้นตอนสุดท้ายเนาะ มีแต่ยาอย่างเดียวยาให้มันมาตรฐานให้มันบ่ให้มันหัว
ต้องใช้ตัวนี้เกียร์ด้วยกัน ก้าวว่าแล้วก็งอลงแล้ว
ถือว่า อืม
ตัวนี้ชื่อก้าวกระสร้างมายอโลด
อีกประมาณ
บอกอีเสียงหลายอยู่
สองมือเพื่อมันสิแห้งเนาะเว้าแล้วก็ดิ
สองมือสามมือไปแล้ว
ที่พระยอบ่ยอดก้าวกระสร้าง
สองมือสามมือแม่นบ่
เออสองสามมือไปแล้วพอดี้
โอ
ซื้อก้าวกระสร้างรถไง
บัดนี้เฮาได้ลงบัดนี้ถือเบ็ดถือมองได้บัดนี้เนาะ
บ่ต้องห่วงแล้วบาด
โอ้โหวีซ่าพันศูนย์นั่นแหละกับพันเท่าแล้วบัดนี้
มีแต่เบ็ด เบ็ดเบ็ดเบ็ดช่วง
มีแต่เบ็ดมองมองบ่รอดดอกมองมันยันอย่าอย่ามันขาดเนาะ
บ่รอดยามน้ำมา มีแต่เบ็ดเพียกเบ็ดคัน
อืม ถือว่าเอาไปบัดนี้มีแต่
แล่อย่างเดียวเผาหน่อไม้เลย
อนามัยเลย
เผาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้แห้ง
เนาะ
เอาปรากฏโค
กินยำ
บ่ต่อยากิน
หาหน่อไม้ไผ่มาเฮ็ดกินยำเดือนเก้าเดือนสิบ
<laughs>
ทางในยาแล้วบ่ทางใน
ยังยัง
แล่แล่แล่
ยาทางยาทางนั้น
เออยังเฮ็ดตามขั้นตอนถือว่ามีแต่เฮายาอย่างเดียวบัดนี้ถือว่าสำเร็จ
ทางไหนบ่ยาได้ บ่ยา
มาแล้วก็มีแห่แห่แห่แล้วก็
ยามเบิดเลย
ตก ร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้าบาด
น้องเอ้ยถือปะแต่มันแห้งฮอดประมาณสองมื้อหรือสามมื้อมื้อหน้าเฮาจังมาเบิ่ง
เดี๋ยวจะนายมันพ้นแล้ว
อ่า
อันยังละใส่สมมันฮะ
เอาถือว่าสำเร็จแล้วเนาะนี่เนาะ
สำเร็จ
เอ้ย มีแต่ยาอย่างเดียวถือว่าแล้วมาแล้วบาดนี้มีแต่ทามันแห้งจักมือมื้อใดเลยสิลง
โอ้ย
ประมาณสองมือสามมือ
มันแห้งก็หอบได้
มันแห้งแล้วไปแล้วเนาะ
เออ เรียบหมดแล้ว
เพิ่นพันเติงเพิ่นปวดเหือใหม่เหือใหม่ยังไปลองเหือใหม่
สิเมื่อลองเรือใหม่
วีซ่าพันศูนย์แล้วตัวนี้เนาะ ใส่หม้อใส่เบ็ด
เจ้าถือบ่ขึ้นก็บ่หันเอาบ่จ้าง
ใส่เบ็ดใส่หมอง จังหวะเด้อตัวนี้ถ้าได้ทดสอบพี่ว่าหมู
ย่อขึ้นมาแล้วก็
พี่ว่าหมูปลาเนี่ยเขาเอาแล้วโลขี่มันโลละสไลด์ก็โลละล้าน
โลโลเช่าล้าน
โลละล้านโอ้ยดุมาปึ๊บแล้วก็เหยียบเลยว่ะไปเลยไปสุดท้ายมาหมูยางกำลัง หนักแล้ว
บ่ได้คนไปเขี่ยมหมูค่อยๆ
เพิ่นเขาไปเบิ่งแล้วเพิ่นอ่ะมันแม่นบ่ก็ไปหาหลัดหมูนี่หมูหลัดเพิ่นแต่ว่านี่
เออ
หมูนี่ก็
จังว่า หมูเหยียบห้อยเพิ่น
ไปคูณที่หมูเบิ่ง
อ่ะสำหรับพี่น้องเฮามีแต่ประมาณสองมื้อสามมื้อเฮาได้พักผ่อนแล้วเฮาก็สิ
เขาไปก่อนกันจะหน่อยมึงเขากำลังอีกหมู
ลงเซไปแล้วพี่น้องเอ้ยดีมีแฮง
อ่า เขาว่าแปะ บ่แม่นแล้ว
ถือว่าไปนำทีมงานพันประหลาดกับเพิ่นคือมาบ่เฮิงนี่แหละ
เมื่อว่าบัดนี้